สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องสามเครื่องรางประเภทไม้ เครื่องรางของทนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวสามเครื่องรางของขลังประเภทไม้ของทนสิทธิ์ตามธรรมชาติมีพลังทางความเชื่อเมตตามหานิยมเป็นสิริมงคลเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่มีการรังสรรค์ขึ้นเรียกกันว่าของทนสิทธิ์เชื่อกันว่ามีพลังมีฤทธิ์ในตัวเองแม้จะไม่ผ่านพิธีกรรมการปลุกเสก อธิษฐานจิตแต่สามารถมีพลังป้องกันส่งเสริมคุ้มภัยให้กับผู้ครอบครองได้ หนึ่ง กาฝากรักเกิดขึ้นตามธรรมชาติความเชื่อไทยแต่โบราณเชื่อว่าเป็นวัตถุมงคลมีสิริมงคลเมตตามหานิยมเป็นเครื่องรางที่นิยมนำมาเสริมสิริมงคลทำให้ชีวิตรักมีแต่ความสุขความเจริญไม่พลัดพรากจากคู่รักจึงเป็นที่นิยมนำมาบูชากันเป็นอย่างมาก สอง กะลาตาเดียวกะลาตาเดียวและกะลาไม่มีตาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากะลามหาอุดเป็นกะลาที่แปลกซึ่งหาได้ยากมากเพราะกะลาทั่วไปจะมีสองตาเสมอ กะลาตาเดียวจะมีเพียงลูกเดียวเท่านั้นมะพร้าวหลายหมื่นลูกอาจจะพบเพียงลูกเดียวเท่านั้นและยิ่งมะพร้าวมหาอุดด้วยยิ่งพบยากไปกว่าเดิมดังนั้นกะลาตาเดียวและกะลามหาอุดจึงถือว่าเป็นวัตถุอาถรรพ์ที่มีดีในตัวในสมัยโบราณเชื่อว่ากะลาตาเดียวมีคุณวิเศษในตัวโดยไม่ต้องปลุกเสกเพราะถือว่าเป็นวัตถุอาถรรพ์นำโชคป้องกันภัยเสนียดจันไรและคุณไสยต่างๆรวมทั้งป้องกันภูตผีปีศาจขับไล่ภูตผีวิญญาณร้ายที่เข้าสิงพร้อมทั้งใช้ล้างอาถรรพ์ต่างๆได้ที่มีอยู่ในบ้าน การมีกะลาตาเดียวติดตัวตลอดเวลาจะทำให้ผู้นั้นประสบกับความโชคดีมีโชคลาภการใช้กะลาตาเดียวตักข้าวสารเวลาหุงข้าวด้วยความเชื่อว่าจะทำให้มีข้าวกินตลอดไป ไม่มีอดอยากมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆคนที่เป็นข้าราชการหากพกติดตัวจะเป็นการเสริมดวงเพิ่มพูนความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทางตำแหน่งหน้าที่การงานยศถาบรรดาศักดิ์หนุนดวงเรื่องความเป็นเจ้าคนนายคนอีกด้วย ส่วนพ่อค้าแม่ขายก็นิยมกะลาตาเดียวติดตัวเพราะเชื่อว่าจะช่วยให้การค้าขายดี มีเงินทองไหลมาเทมาเข้ามาตลอดเวลา สาม ไม้งิ้วดำหรือพญางิ้วดำ ต้นงิ้วดำเป็นต้นไม้วิเศษที่มีเทพธิดารักษาเกิดอยู่ในป่าลึกโดยเฉพาะป่าที่มีอาถรรพ์เร้นลับที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าถึงได้ง่ายๆเนื้อไม้มีสีดำสนิทแข็งแกร่งมากโบราณอาจารย์เล่าว่าหลายร้อยปีทีเดียวจึงจะเกิดมีสักหนึ่งต้นจัดเป็นของทนสิทธิ์มหาวิเศษชั้นดีชนิดหนึ่งซึ่งเมื่อถึงเวลาอันสมควรเทพเทพาอารักษ์ที่ปกปักรักษาดูแลจะพลีต้นยืนตายพลายทิ้งไว้ให้เพื่อรอผู้มีบุญญาบารมีนำไปทำประโยชน์เพื่อศาสนายิ่งหายากหากมีสภาพกลายเป็นหินหรือคดก็ยิ่งมีพลังอานุภาพแรงกล้าเป็นทวีคูณอานุภาพดีเด่นทางด้านมหาอุดคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภเมตตามหานิยมป้องกันคุณไสยมนต์ดำ และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ